สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็มีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสีแดงมานำเสนอให้ชมนะครับ ด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับธนบัตรก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีรอยพับรอยยับนะครับ ธนบัตรที่มีรอยพับรอยยับแบบนี้นะครับ นำไปแช่น้ำประมาณยี่สิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอากระดาษแข็งสองแผ่นมาประกบนะครับ เอาสมุดหนังสือนะครับมาทับไว้ด้านบนนะครับ ทิ้งไว้สามวันนะครับก็มาเปิดดูธนบัตรนะครับ นี่ครับเปิดออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรผ่านการใช้น้อยนะครับ หลังจากที่ทับธนบัตรเสร็จแล้วนะครับธนบัตรก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ ตอนที่เปิดดูธนบัตรใหม่ๆนะครับจะต้องรีบเอาธนบัตรใส่เข้าไปในซองพลาสติกทันทีนะครับอย่าปล่อยเอาไว้นานนะครับ ถึงแม้จะผ่านการทับมาสามวันนะครับแต่ธนบัตรยังไม่แห้งสนิทนะครับ เมื่อเปิดดูธนบัตรแล้วนะครับจะต้องรีบเอาธนบัตรใส่เข้าไปในซองพลาสติกนะครับ ส่วนวิธีการนำธนบัตรใส่เข้าไปในซองพลาสติกนะครับเคยนำเสนอไปแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปชมคลิปเก่าๆที่ผ่านมาได้นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกนะครับเป็นธนบัตรหมุนเวียนรุ่นสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับก็จะผลิตออกมาหลังจากธนบัตรรุ่นนี้นะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกรุ่นสุดท้ายนะครับก็ผลิตออกมาเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหมุนเวียนนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ด้านล่างตรงกลางนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยไทยนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตร เป็นธนบัตรผ่านการใช้น้อยสภาพสวยนะครับ เป็นธนบัตรที่ผ่านการทับธนบัตรนะครับ นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับก็จะมีแถบฟอยล์สามมิตินะครับ แถบฟอยล์สามมิตินะครับช่วยในการป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรนะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกดูง่ายนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรของแท้นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับแถบฟอยล์สามมิตินะครับสะท้อนแสงนะครับมีความสวยงามนะครับ เป็นธนบัตรของแท้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบหกนะครับก็จะพบเจอได้น้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ธนบัตรสองฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ นะครับก็โชคดีนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านขายของชำมานะครับก็จะพบเจอธนบัตร ในสมัยรัชกาลที่เก้ารุ่นเก่าๆหลายฉบับนะครับ วันนี้ก็มีมานำเสนอให้ชมนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร หนึ่งร้อยบาทแบบสิบห้ารุ่นที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับก็จะมีรอยพับรอยยับนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับเมื่อนำธนบัตรไปแช่น้ำประมาณยี่สิบนาทีนะครับนำกระดาษแข็งสองแผ่นมาประกบกันนะครับเอาสมุด หรือหนังสือนะครับมาทับไว้ด้านบนนะครับทิ้งไว้สามวันนะครับเปิดมานะครับ ธนบัตรก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ ตอนที่เปิดดูธนบัตรนะครับจะต้องรีบเอาธนบัตรใส่เข้าไปในซองพลาสติกทันทีนะครับ ไม่งั้นนะครับธนบัตรจะแอ่นจะโก่งจะงอนะครับ ถึงแม้จะผ่านการทับธนบัตรมาสามวันนะครับแต่ธนบัตรยังไม่แห้งสนิทนะครับธนบัตรยังมีความชื้นอยู่นะครับ จะต้องรีบนำธนบัตรใส่เข้าไปในซองพลาสติกแบบนี้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ เป็นเดือนนะครับหนึ่งเดือนขึ้นไปนะครับอยู่ในซองพลาสติกนะครับ หลังจากนั้นนะครับธนบัตรก็จะแห้งสนิทนะครับธนบัตรก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ การเก็บสะสมธนบัตรนะครับจะต้องอยู่ในซองพลาสติกใสตลอดเวลานะครับไม่ต้องนำธนบัตรออกมาจากซองพลาสติกนะครับ เป็นการรักษาสภาพของธนบัตร ให้คงความสวยงามนะครับ ธนบัตรที่อยู่ในซองพลาสติกนะครับ จะป้องกันแมลงป้องกันปลวกนะครับ ธนบัตรก็จะไม่เป็น รอยปลวกแทะนะครับธนบัตรก็จะไม่มีคราบเหลืองนะครับ ธนบัตรนะครับที่อยู่ในซองพลาสติกเป็นเวลานานนะครับ ธนบัตรก็จะเรียบแบนแห้งสนิทสวยงามนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับตรงกลางธนบัตรนะครับ ด้านหน้านะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับมีแถบฟอยล์นะครับ ภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพพระปรมา ปรมาภิไธยพปรนะครับ ด้านล่างนะครับมีตัวเลขหนึ่งร้อยไทยมุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิก ตรงนี้นะครับพื้นขาวตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ จะต้องนำธนบัตรไปส่องกับหลอดไฟหรือแสงสว่างนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ผ่านการทับธนบัตรนะครับธนบัตรก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ นี่ครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ด้านข้างธนบัตรนะครับมีแถบฟอยล์นะครับมุมซ้ายด้านบนนะครับ พระครุฑผ่านะครับ ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความหนึ่งร้อยบาท ภาพตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพพระปรมาภิไธยพปรนะครับ ตอนที่ได้มาใหม่ๆนะครับก็จะมีรอยพับรอยยับนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับนำไปแช่น้ำประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ นำกระดาษแข็งสองแผ่นมาประกบนะครับ ทับเอาไว้สามวันนะครับเปิดออกมานะครับก็จะเรียบแบนสวยงามนะครับ นี่ครับก็โชคดีนะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ระลึกนะครับ ราชาภิเษกสมรสและบรมราชาภิเษกพศสองห้าห้าสามนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ภาพด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เบื้องขวานะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับวันนี้พูดเร็วไปหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีลิ้นพันกันหรือตะกุกตะกักเล็กน้อยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะมี เหรียญกระสาบและธนบัตรมานำเสนอให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ